มาจ้าทุกคน มาจ้าทุกคน บุ๋มจะพามาเก็บอันเอียงก็จ้ามะเขือเทศเด้อจ้า สุก เต็มกอเลยค่ะ สิว่าต้นก็บ่แม่นนะคะ เพราะว่าเป็นกอ นี่จ้ากอ นี่นะคะ ผมก็จะมาเก็บทั้งสีแดงทั้งสีส้มออกเลยเด้อค่ะทุกคน นี่จ้ะ กำลังหวานจ้ะ หวาน หวานแซ่บเลยจ้ะเบิ่งเด้อจ้ะทุกคนจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือผมได้เอาอันพลาสติกมา ครอบไว้เด้อค่ะเบิ่งนะคะวิถีวิถีบ้านๆลอง ลองเบิ่งเด้อจ้ะเพราะว่าปีที่แล้วก็ลูกดกขนาดนี้เหมือนกันจ้ะ พอฝนตก หนักๆเขาฝนตกดุๆเขาเขาก็จะเกิดอาการ แบบดำแล้วค่ะ ดำแล้วก็ ดำแล้วก็เป็นเชื้อราแล้วก็เน่าด้วยค่ะ นี่ค่ะ ผมก็เลยเอาพลาสติกมาคลุมไว้ด้วยจ้ะประมาณนี้ค่ะ เพื่อเป็นการอัน ให้เขาห่อนเนี่ยจักหน่อย เพื่อเป็นการให้เขาห่อนด้วยจ้ะแล้วก็ สุกเร็วแล้วก็ป้องกันเปียกนะคะ แต่ก็เปียกคือเก่าละค่ะ แต่ก็คือ ช่วยได้บ้าง นิดหน่อยจังสันจ้ะ นี่ค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วก็ได้ทดลองเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ก็คือผมลองตอนที่แบบ มันสายเกินไปแล้วจ้ะ ลองตอนที่แบบ มันบ่ไหวอีหลีแล้วจ้ะ ลองแบบช่วงที่ว่าฝนตกหนักๆ ช่วงนั้นคือแบบเสียดายมากเลยจ้ะ เพราะว่ามะเขือเทศ กำลังเป็นลูกแบบนี้จ้ะ ลูกสีเขียว นี่ค่ะทุกคนติดตั้งแต่โคนผมก็เก็บ เพราะว่า คิดว่าสองสามอาทิตย์แล้วนะคะ ไม่ได้ซื้อมะเขือเทศเข้าบ้านนี่จ้ะ นี่ค่ะ ก็สิมาเก็บ แต่ตอนเก็บนี่จะบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะคะ เพราะว่าผมบ่ได้เอาขากล้องมา นี่ค่ะทุกคนผมก็จะเก็บเก็บลูกสีส้มน้ำด้วยจ้ะ นี่ค่ะ บจะเก็บลูกสีส้มด้วย วินั่นร่วงแล้วก็มี ก็คือบุ๋มจะเด็ดเอาแต่ลูกจังสีแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าอยู่ในอันนั้นเขาเอิ้นอีหยังกว่า อยู่ในอันนี่ค่ะ อยู่ในอย่างนี้เนี่ยในพวงของเขาในพ่วงของเขานี่ เขาก็จะมีลูกดิบอยู่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ เก็บลูกอย่างนี้สีส้มๆนี่ เขาไปไว้ในบ้านบ่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ ทุกคนประมาณประมาณสองวันเขาก็เป็นสีแดงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ที่บุ๋มเก็บนี่ก็คือ weekend weekend นี่บุ๋มจะไม่อยู่บ้านนะคะ ทุกคนนี่เด้อค่ะ ก็เลย เก็บนี่จ้ะโอ้แบบอลังการมากค่ะทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ อลังการ แบบอลังอลังเลยค่ะนี่จ้ะนี่ก็คือวิธีของคนมักปลูกนะคะ ทุกคนปลูกทุกอย่าง ปลูกทุกอย่างที่มักกินนะคะปลูกทุกอย่างที่คิดว่าตัวเองจะกิน แล้วก็กินทุกอย่างที่ตัวเองปลูกนะคะทุกคน นี่จ้ะนี่จ้ะพูดนะทุกคนค่ะเบิ่งเด้อจ้ะ อยู่ทางในพุ่นยังแต่หลายค่ะ อันนี้นี่ก็คือวิธีการดูแลนี่บุ๋มก็จะตัดไอ้ตัดใบออกนะคะตัดแต่งใบส่วนอันนั้นที่ว่าเป็นกิ่ง ที่ว่าเป็นกิ่งน้อยๆน่ะ คือบุ๋มไม่ได้ตัดตัดออกนะคะ ทุกคนก็คือบางคนเขาฝรั่งที่นี่เขาจะบอกว่ามันเป็นตัวแบบขโมย ขโมยอาหาร เขาจะเอิ่นว่าอย่างก็ดีฟดีฟอะไรอย่างไปอย่างสันอะจ้ะแบบขโมยอาหาร ไปเขาก็จะตัดที่ว่ามันเป็นกิ่งกิ่งออกตามข้ออะไรอย่างนั้นนะคะ เหลือไว้แต่ตรงไอ้นั่นนะข้อเหลือไว้แต่ตรงที่มันไอ้มันมีดอกอะค่ะ แต่ก็คือบุ๋มนี่ไม่ตัดนะคะ ทุกคนบุ๋มคือปล่อยไว้อย่างนั้นเลยค่ะ กอถึงได้ใหญ่มาก แล้วก็กอใหญ่มาก แล้วก็มีลูกทุกไอ้ทุกกิ่งนะคะ ทุกคน ไอ้ที่ออกมาอย่างสี่เขาเขาเรียกว่าไอ้กิ่งที่มันขโมย มันก็มีลูกนะคะ ทุกคนเบิ่งนะคะ เนี่ย เราก็คือตัดแต่งกิ่ง ตัดใบออก เพราะว่าใบเขาจะแย่งอาหาร เราตัดเอาใบออกนะคะ วิธีการดูแลกับดูแลบ่ยากเด้อค่ะทุกคนก็ให้น้ำเพียงพอ ปุ๋ย ปุ๋ยนี่บุ๋มแทบไอ้บ่ได้ใส่เลยจ้ะ ใส่ มีใส่อย่างเดียวนะคะ ทุกคนเบิ่งได้จ้ะ นี่ค่ะ มีใส่อย่างเดียวนี่แหละค่ะ นี่ ส่วนวันนี้ก็เอาเลยเอาปุ๋ยสีชมพูมาใส่นะคะ ทุกคนเพราะว่าซื้อมาปกตินี่บุ๋มจะบ่ใส่ปุ๋ยนะคะ แต่ปีนี้ก็คือ อันนั้น ปลูกแบบปลูกอีหยังก็ขึ้นยากคักจ้ะ ก็คือตั้งแต่ซื้อตั้งแต่ปลูกมาก็คือใส่ปุ๋ยสีชมพูเนี่ย ไปรอบนี้รอบที่สองนะคะทุกคน เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่แบบปลูกอหย่างกระโตซ่าจ้ะ ปลูกอะไรก็แบบ โตซ่ามาก แต่ก็ถึงจะโตช้าแต่ก็ แต่ก็ประสบความสำเร็จนะคะทุกคน ก็อาจจะเสียงดังเนี่ยเด้อค่ะ เพราะว่าพลาสติกไอ้ มื้อนี้ลมแห้งคักจ้ะ อันนี้จะผมจะชิมนะคะทุกคน อืม นี่ค่ะ ปีนี้ก็คือแบบปลูกอีหยังก็โตซ่าเด้อค่ะ เพราะว่าอากาศหนาว แล้วก็ฝนตกทั้งปีจั่งซี้ค่ะ อุ้ย มาจ้าทุกคนผมก็เก็บมาได้สักพักนึงแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ ก็จะเก็บต่อที่เหลือนะคะทุกคน นี่จ้ะ ตะกี้ลมพัดแห้งโพดบุ๋มก็เลยเอาก้อนหิน มามัดใส่พลาสติกไปแล้วค่ะเด้อจ้ะ เกรงใจเพื่อนบ้านเด้อจ้ะ เสียงลม หวังว่าเพื่อนบ้านเราคงจะเข้าใจพูดนะคะ อุ้ย มาจ้าทุกคน มาเด้อจ้า อันนี้ก็คือดงผักขมเด้อค่ะ นี่นะคะ ดงผักขมไทย สิพาทุกคนมาเก็บแตงกวาตรงนี้เด้อค่ะ มึงเด้อค่ะ ยางดกเลยจ้ะ อุ้ย จะให้เบิ่งความดกเด้อค่ะ ทุกคนนี่นะคะ ผมมากินแตงพันธุ์นี้แล้วจ้ะเพราะว่าเขาเนื้อจะเยอะแล้วเขาก็จะฉ่ำนะคะ นี่ค่ะกสิก็จะเก็บ นี่จ้ะ เก็บมะเขือเทศเสร็จ อันนี้ก็คือเป็นเหล่าไก่เด้อจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นแตงของเมืองไทยนะคะ นี่จ้ะ เก็บอันนี้ต่อเลยจ้า นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ กิจวัตรประจำวันช่วงเย็นๆเด้อจ้ะ นี่ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้จ้ะ มาอวดดงผักขมนะคะทุกคนเบิ่งเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือผักขมล้วนๆเลยจ้ะผักขมไทย ก็คือ พี่คนไทยให้มานะคะ ทุกคนปลูก ปลูกเทื่อเดียวได้กินหมดศาสตร์ไปละผมว่า เพราะว่าเนี่ยผมก็คือปลูกครั้งเดียวปีเดียวนะคะ ทุกคนน้องนั่นเพิ่นก็ขึ้นเองจ้ะ นี่นะคะ มีแต่อวบๆนี่จ้ะ ส่วนตรงนี้บุ๋มก็ถอนทิ้งไปแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้เขาก็ขึ้นมาใหม่ นี่จ้ะ ตรงนี้บุ๋มก็ถอนไปโล่งแล้ว แล้วแต่ไอ้ต้นเล็กๆเขาก็ขึ้นมาใหม่จ้ะ นี่นะคะ ก็คือ ดงผักขมนะคะ ทุกคนเบิ่งเด้อจ้ะ นี่ค่ะ ผู้ใดมักกิน ใครชอบกิน มาเอาเด้อจ้ะ นี่ค่ะ บุ๋มก็เก็บกินมั่งนะคะ ทุกคน แต่ก็คือบ่ได้กินบ่อยค่ะ จะกินอาทิตย์ละครั้งอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะว่า ก็ชอบกินอยู่ แต่ก็คือ มีผักอย่างอื่นหลายอยู่ค่ะ ก็กินผักอย่างอื่นด้วยนะคะ นี่จ้ะ งามคักจ้ะ พี่น้องจ๋า เจ้าสิงามไปใส นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นตรงที่บุ๋มเอาอันขี้ม้ามา มากองนะคะทุกคน เพราะว่าผมจะหมักไว้ช่วงแรกๆนะคะ เอาขี้ม้าผสมกับดินเก่า ก็จะกองกันไว้ช่วงนี้จ้ะ พอถึงเวลาอันนั้นฤดูปลูกผมก็เอาไปกระจายในสวนนะคะทุกคนนี่จ้าผลที่ได้ก็คือ อีหยังก็งามจ้ะหม่องนี้ มาจ้าทุกคนผมจะพาทุกคนมาเก็บกะเพราด้วยค่ะ ผมก็ได้เก็บแตงเก็บไข่ เก็บอันนั้นมะเขือเทศ ตอนนี้ผมก็จะมาเก็บกระเพรานะคะทุกคนนี่ค่ะ เป็นกระเพราแดงนะคะ ที่เพาะแบบยากมากจ้ะอันนี้ก็คือเพาะเองปลูกเองนะคะ มึงเด้อจ้ะทุกคนนี่ค่ะ นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็คือผมก็จะตัดเลยเด้อจ้ะ ตัด ตัดเพื่อที่จะให้เขาแตกยอดใหม่ ก็ยังไม่ได้เฮ็ดอีหยังกินหรอกค่ะ ก็คือตัดไป ใส่ช่องแข็งไว้นะคะ นี่ค่ะ ตัดไปแช่แข็งแล้วคือนี่ผมว่า เพราะว่าผมยังไม่มีเมนูนะคะทุกคน อากาศร้อนนี่ข้าวก็บ่อยากจ้ะ อากาศร้อนมาข้าวก็บ่หิวเด้อจ้ะทุกคนจ้ะ ผมขออนุญาตเก็บก่อนเด้อค่ะเบิ่งเด้อจ้ะทางนี้ ยอดแบบอวบมากจ้ะ อืม นี่จ้ะทุกคนผมก็ได้เก็บเสร็จแล้วนะคะ เบิ่งเด้อจ้ะหัวรบ อันอหย่างเกาะกะเพราเด้อจ้ะ อวบอวบ สุดยอดเลยค่ะ โอ้ นี่ค่ะทุกคนผลงานที่ผมเก็บ กระเพรานะคะก็มีฟักทองนำเด้อจะมีแตงกวา แล้วก็มีไข่นะคะ ไข่ไก่ แล้วก็มีมะเขือเทศเด้อจ้า นี่ล่ะค่ะ ความสุขของคนมักปลูกจ้ะ วิถี ของคนมักปลูกเด้อจ้ะทุกคนจ้า คำแรกมากกับยางลงสวนจ้ะก็จะประมาณนี้ล่ะ ได้อะไรมาเราก็มาเก็บสะสมนะคะทุกคน อย่างมะเขือเทศนี้แล้วเฮาก็ถ้ามีหลายเฮาก็ใส่ช่องฟรีซไว้ได้นะคะ ก็เวลาทำต้มยำหรืออะไรเฮาก็เอาออกมาใส่จ้ะ อย่างเป็นกะเพราอย่างนี้ถ้าบุ๋ม เราใส่ช่องฟรีซก็ได้ค่ะ คืออย่างที่บุ๋มจะถนอมอาหารนี่ก็คือ บุ๋มจะล้างทำความสะอาดแล้วก็จะเด็ดให้เขาเหลือแต่ใบแต่ยอดเด้อค่ะ แล้วก็ไปผึ่งแดดให้เขาสลบให้เขาเหี่ยวอีหลีจ้ะ ให้เขา แบบ ให้เขาแห้งไม่ถึงกับแห้งนะคะทุกคน ให้เขาแบบสลบไปแบบไม่มีความชื้นอยู่ในใบแล้ว แล้วเรากับ เอาแพ็คใส่ถุงบรรจุใส่ถุงแล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้นะคะ เวลาเราออกมาใส่ เขาก็ยังจะเขาก็ยังมีกลิ่นคงเดิม แล้วก็ ใบของเขาก็จะไม่หักไม่แตกนะคะทุกคน ถ้าเราเอาไปใส่อย่างนี้เลยเวลาเวลาเราออกมาใช้ ใบเขาก็จะหักหรือว่าแตกนะคะ แต่ถ้าเราล้างทำความสะอาดเด็ดให้เหลือแต่ใบแต่ยอดแล้วก็ไป ตากแดดพอให้เขาแบบเหี่ยว ไม่ถึงกับแห้งอะไรอย่างนั้นนะคะ แบบไม่มีความชื้นอยู่ในใบแล้วเวลาเอาไปแช่แข็งเวลาเราออกมาใช้มันก็ไม่ทำให้ ใบเขาแตกเสียหายนะคะทุกคนนี่เด้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นวิธีถนอมอาหารของผมอีกอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีจ้า